วันนี้เป็นการแถลงข่าวการตรวจยึดของกลางยาบ้าประมาณหนึ่งล้านสองแสนเม็ดณกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์ห้า
พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่บริเวณหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นยาบ้านอยู่ใบยาบ้าอยู่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนเม็ดนะครับ ซึ่งเป็นผลจากการผนึกกำลังของภาคส่วนต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาล นมยส สองสี่นะครับ วันนี้ท่านผบ.กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีก็ได้มา แถลงข่าวด้วยตนเองนะครับ แล้วก็เป็นการปฏิบัติของหน่วยต่างๆ ในระดับพื้นที่ที่รับนโยบายจากหน่วยเหนือขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยของทางทหาร ทางทหารพราน ทางทรข ทางกรมน ทางตำรวจนะครับ แล้วก็หน่วยฝ่ายปกครองในพื้นที่ที่ผนึกกำลังกันโดยเฉพาะเรื่องของการแสวงหาการข่าวเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจน แล้วก็ทำการติดตามจับกุมจนผลการปฏิบัติปรากฏอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้าบริเวณนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในนามของจังหวัดเนี่ยต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณทาง ผู้ร่วมปฏิบัติทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะทางหน่วยทหารพราน สองหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ที่ได้ ติดตามเฉพาะเคสเนี่ยทำให้เกิดผลการจับกุมในครั้งนี้นะครับ เราใช้เวลาในการ ติดตามหาข่าวอย่างต่อเนื่องใช้เวลาพอสมควรทีเดียวนะครับ กว่าจะได้เคสซึ่งมีความยากลำบากในการติดตามนะครับ อันนี้ก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณ แล้วก็ชมเชยหน่วยที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยนะครับ แล้วก็ขอให้พวกเราทุกคนได้ดำรงความมุ่งมั่นนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของยาเสพติดนั้นถือว่าเป็นภัยร้ายแรงที่สุดนะครับ แล้วก็จังหวัดมุกดาหารซึ่งมี ระยะทางติดกับแนวชายแดนตลอดลำน้ำโขงเนี่ยยาวถึง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรเนี่ยเราได้ผนึกกำลังทั้งพื้นที่ในแนวตะเข็บชายแดน แล้วก็พื้นที่ตอนในในการที่จะบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกฝ่ายนะครับ ให้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในระดับพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะบรรลุผลตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ วันนี้ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณแล้วก็ขอชื่นชมทุกหน่วยไว้ในโอกาสนี้ครับ
ที่เราสามารถจับได้มาโดยกองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์ห้า เกิดจากความร่วมมือหลายส่วน นะครับ ส่วนแรกก็คือในตัวของกองร้อยทหารพรานสองหนึ่งศูนย์ห้าเองร่วมกับ หน่วยความมั่นคงในพื้นที่ ส่วนที่สองก็คือแหล่งข่าว นะครับแหล่งข่าวที่เราจัดตั้งขึ้น ทั้งแหล่งข่าว ฝ่ายเราแหล่งข่าวฝ่ายเราหมายว่าแหล่งข่าวที่อยู่ในประเทศเรา แล้วก็แหล่งข่าวที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราซึ่งเราให้ความสำคัญกับตัวนี้มากขึ้นนะครับ ส่วนที่สามก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง ทหาร กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีกับ ตำรวจปกสของลาว แล้วก็ทหารแขวงของลาวนะครับซึ่งเรามีความสัมพันธ์อันดีกันอยู่แล้ว เราใช้ช่องทางตัวนี้ให้มากขึ้น ซึ่งมันจะมีเคสต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะ ที่ฝั่งตรงข้ามกับทางดอนตาลไชยมานซึ่ง เราได้ประสานกับตำรวจปกสลาวแล้วเนี่ยเขาก็สามารถจับยาที่ฝั่งโน้นได้เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็น เป็นความเชื่อมโยงนะครับเป็นยาล็อตเดียวกันนะครับ ซึ่ง ถ้าเราใช้แหล่งข่าวทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้นได้เป็นอย่างดีเนี่ยก็จะมีผลในการจับกุมมากขึ้น นะครับก็ยืนยันว่าเราทำหน้าที่เต็มที่ครับ
กระสุนที่ที่โดนนะคะจะเหมือนวิถีจะลงต่ำจะไม่ไม่ได้หวังผล
ครับ
หวังผลอันนี้ผลก็จะอยู่ที่ล้อเพราะว่ารอยทะลุก็จะเห็นว่ารอยยิงวิถีของมันจะลงต่ำทั้งทั้งหมดเลยใช่ค่ะ
ลงล้อหมดครับ ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางทางส่วนกลางเขามาเช็คอีกทีนึงนะคะเพราะว่าตัววิถีก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ลักษณะของของลูกกระสุนเนี่ย มันจะฝังอยู่ที่กระสอบในในในเม็ดยาอยู่ประมาณสองสองนัดนะคะที่ได้ที่ได้เป็นหัวกระสุน สองสองลูก ประมาณนี้ค่ะ ส่วนลูกอื่นก็จะมีแต่แฉลบออกหมด จะออกข้างนอกหมดเลยค่ะเพราะยิงนี่ก็ทะลุนู่นทะลุนู่นทะลุ ตามวิถีเลยค่ะ ก็จะมีหลายจุดอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยที่ออกมาจากด้านหลัง ตัวนี้น่าจะอยู่ไกลหน่อย
คนขับรถปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยค่ะไม่ไม่น่าจะกันไว้หมด เพราะมันจะทะลุเข้าถึงของตรงนี้ค่ะมันจะไม่ไม่ไม่หลุดออก เพราะส่วนมากกระสุนก็จะออกไปทางด้านนู้นนะคะ จะออกด้านนู้นทั้งหมดเลย อืมก็จะออกไปฝั่งนู้นหมด เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นรอยออกทั้งหมดเลย